สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ยามแลงๆ ของวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงแลงครับ แดดลมลมตกแล้ว มาสูบน้ำใส่ข้าวนาปรังครับ สิฉีดปุ๋ยไปบาง 2-3 มื้อนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศข้าวกันครับว่าเปลี่ยนแปลงปานใด ก็เขียวขึ้นแหน่อยู่ครับ ฉีดฮอร์โมน ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว น้ำก็ใสดีครับ สูบแล้วก็รอเบิ่งว่ามันสิบกเร็วบ่ คันบ่บกเร็วก็ต้องสูบใส่อีก แล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยรอบสองครับ ตั้งเครื่องไปประมาณ 4 โมงเช้าครับ พอเริ่มสูบประมาณ 5 โมง ประมาณเพลครับ ครับ ขยับลงไปอีกล็อกหนึ่งครับ น้ำลดลงเร็วแฮง แต่ก่อนนี่ตั้งอยู่นี่ครับ ตั้งอยู่คันแทนี่ สูบจากงานนั่น บัดตอนนี้คือมันลดลงแฮง ต้องยับลงไปพุ้นแล้วครับ กว่าสิได้เกี่ยวพุ้นแล้วก็บางคนก็ได้ยับลงไปพุ้นแล้ว หม่องป่าผือพุ้นครับ โอ้ มีรถไถมา ผ่านได้บ่เนาะ เรากำลังเมือเฮือนเมือซานครับ หลังจากลงไฮ่ลงนาแล้ว หว่านข้าวหว่านน้ำเรียบร้อยแล้ว บางคนก็กำลังสิปั่นก็มีครับ กำลังสิหว่านมื้อนี้ก็มีครับ เนี่ยครับ มาคันหนึ่งครับรถไถ เขาเจ้าก็เริ่มกลับบ้านกลับซองกันแล้วครับ ไปหาพักผ่อน กินข้าวแลงแล้วกัน อาบน้ำนอน เดี๋ยวรอจักหน่อยครับ ผมก็สิปิดเครื่องครับ แล้วก็เมือเฮือน มื้อเช้าพุ้นละจั่งสิได้มาติดใหม่ ติดเครื่องใหม่ มื้อเช้า หลังจากติดเครื่องสูบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ พยายามลอบกับพ่อครับ ได้ปลาค่อใหญ่ตัวละโลตัวหนึ่งครับ แล้วก็ประมาณ 4-5 ตัวอีกตัวหนึ่ง ก็รวมๆ แล้วเกือบ 3 โลกว่าอยู่ครับ มื้อเช้า ประมาณเพลนี่แหละ บ่แม่นมื้อเช้าดอก ยามเพล เกือบเพลนะครับ ได้ประมาณ 3 โลครับ พอเพิ่นใส่ลอบอยู่นี่ประมาณ 20 หลังครับ อ้อมหนองนี่แหละครับ เพราะว่า4มื้อเพิ่นยังบ่ได้มาเบิ่งเทื่อหนึ่งเพราะว่า มันยามต่อเนื่องกันบ่ได้เพราะว่าเราบ่ได้ใส่หลายแบบเป็นร้อยหลังหรือว่าเฮ็ดไว้ขายไว้หยังจั่งซี้นะครับแค่เอาไว้กินได้อยากซื่อๆนะครับ ก็คือ3มื้อถึง4มื้อก็มาเอาไปกินเทื่อหนึ่งครับ แต่เทื่อละโล2โลก็พอกินจั่งซี้นะครับ บ่ได้เอาไว้ถ้าเอาไปหาขายครับก็เลยเพิ่นก็เลยทิ้งช่วงไว้หลายๆมื้อ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยเหลือเขาเจ้าดอกครับพวก เขาเจ้าที่ แอบหากินแบบบ่ซื่อนะครับเขาจะมา ยกหลักยามตลอดเวลาครับ เห็นหลายหลังอยู่ห้อยหลักยามครับ แต่ว่าก็บ่ว่ากันนะครับทางไผทางมันจั่งใดก็เรื่องของเขาครับ เราก็บ่ได้ หวังว่าสิเอาปลาซุมนี้ไปหาขายดอกครับก็ใส่ไว้กินไว้อยากนี่แหละครับ ก็ได้ปลารอบนี้ละไว้กินไว้อยากแต่ละมื้อครับซุมื้อนี้เพราะว่าเบ็ดก็บ่ได้ใส่แล้ว เขาเจ้าเริ่มเฮ็ดนาหลายแรงแล้วครับตอนนี้ประมาณเกือบ 90% แล้วของพื้นที่ 80 ถึง 90% ได้ครับเพราะว่ามันเป็น โอกาสเดียวเนาะที่จะให้ได้เงินได้ทอง เพราะว่าราคาข้าวนาปีบ่ดีก็ต้องมาเอานาปรังเป็นตัวเสริมครับ นาปรังได้10 บาท9 บาทก็ถือว่าดีเลยครับ เนี่ย ผมนี่เฮ็ดอยู่ประมาณ10 ไร่ ประมาณ10 ไร่ ก็ถัวเฉลี่ยให้มันได้สัก6 ถึง 7 หมื่นก็ถือว่าโอเคครับ หักค่าใช้จ่ายออกแล้ว ให้เหลือกำไรอยู่สักประมาณ3 ถึง 4 หมื่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจ น้อยๆเนาะเป็นบ่แม่นแบบว่าเราเฮ็ดหลายไร่คือเขานะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นร้อยไร่เขาได้เป็นแสนพู้นแหล้วซุมนั้นกำไรอะ ตัวนี้ก็เฮ็ดอาศัยว่าเฮ็ด พอได้แก้หนี้แก้สินไปครับ ยามได้ใช้หนี้ใช้สิน ว่าสิถ่าย ให้เบิ่งครับตอนยามรอบก็ย้านมันบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่าย บัดพอ ไปยามได้มาแล้วก็เอาไปขังไว้ อยู่เรือนแล้วบ่ได้ว่าสิถ่ายยามกับตอนสรุปให้เบิ่งครับก็บ่ได้ถ่ายซ้ำ เพราะว่าย้านบ่มีโตนั่นล่ะครับก็เลยบ่ถ่ายครับ คลิปหน้าครับมีโอกาสก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เทิงอยู่กุดบ่อกับเทิงอยู่ หนองฮูนี่นำครับ ก็สบโอกาสที่เพิ่นพายามนะครับ เพราะว่ามื้อใดเพิ่นมาสบโอกาส3-4มื้อที่มันทิ้งช่วงมันก็สิพายามครับ เพราะว่า อีกจักหน่อยเพิ่นก็อาจจะมายามวันพุธหรือวันพฤหัสจั่งซี้ บัดนี้เสาร์อาทิตย์หน้าก็อาจสิได้ยามอีกเทื่อหนึ่งครับ แดดร่มลมตกแล้วก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆครับ เกือบจะ 6 โมงแล้วแหละครับ เตรียมตัวเมือเฮือนเมือซานแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของบ้านจานครับ ตำบลทับใหญ่ครับ เฮ็ดนาปรังครับ ปีนี้เฮ็ดหลายแฮง เบิ่งครับ นี่เขาเจ้าก็เตรียมพร้อมกันแล้ว มื้ออื่นก็ลุยเต็มที่แล้วครับ หลายเจ้า หลายคู่หลายคน บางคนก็เอารถไถใหญ่ลงบ่ได้ครับ ก็ซื้อรถในการเอารถเกี่ยวข้าวน้อยญี่ปุ่นเนาะ มาดัดแปลงขายกัน ก็ซื้อมาใส่เป็นล้อตะขาบ เนี่ย นี่ก็เพิ่งหว่านไปมื้อนี้ครับ เนี่ย หลายเจ้าเลยครับมื้อนี้ ลงทุนกันจ้าละวันเลยครับ เทิงรถไถใหญ่ เทิงเครื่องสูบน้ำ เทิงรถไถอีแต๊กสูบน้ำเฮา นี่ครับ คันนี้แหละครับนี่ ที่เพิ่นเอารถเกี่ยวมือสอง รถเกี่ยวน้อยญี่ปุ่นครับ มาเฮ็ดเป็นรถย่ำนาครับ ใส่อีทุบข้างหลังครับ อันนี้ก็อยู่แถวดอนสาดครับ หน้าดอนสาดครับ นาทามหนองฮูนั่นแหละครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นโซนมาหาเห็ดนะ ทางมาหาเห็ดดอนสาดครับ นี่ครับ เจ้าของนาเพิ่นไปเฮือนแล้วครับ เมื่อกี้นี่ ขี่รถไถใหญ่กลับเฮือนแล้ว ตรงนี้ก็เคยมาใส่เบ็ดเทื่อหนึ่ง แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ ใส่มันบ่ค่อยได้ปลาครับ ช่วงหว่างเดือนประมาณเดือนกันยาครับ เอามาใส่เทื่อหนึ่งครับ ช่วงมานาแล้วก็เอาเบ็ดมาใส่นำ มาเกี่ยวหญ้าให้งัว เบิ่งครับ บรรยากาศ เฮ็ดกันทุกคนนะครับ บ่แม่นว่าบ่นี่นะครับ เพราะว่ามีคลองนี่เขาเฮ็ด เขาลงทุนเฮ็ดคลองน้ำ ดูดมาจากกุดนั่นนะครับนะ กุดหลังดอนสาดนี่แหละครับนี่ หลังดอนสาดมันจะเป็นกุดบักใหญ่เลยนะครับ ยาวไปทางบ้านลำเพิ่นครับ ไปทางเส้นตำบลกุดขาคีม หม่องที่ผมเคยเว้านั่นแหละครับ มันจะไปทะลุกันเป็นสามแยกหม่องโพนยาตุ่มครับ แล้วก็ตรงข้ามโพนยาตุ่มก็จะเป็นวัดป่ากุดขาคีมครับ เนี่ย แนมอยู่นี่ก็เห็นหลังคาวัด หลังคาวัดป่าอยู่ครับ หลังคาไอ้ศาลาวัดป่า อุปกรณ์เครื่องมือการเกษตร บางคนก็เอาไว้อยู่นาเลยครับ จั่งรถไถน้อยจั่งซี้ สูบน้ำก็ดับแต่เครื่องซื่อๆ แล้วก็เอาไป แล้วก็เมือนอนเฮือนครับ เนี่ย รีวิวเส้นทางกลับนาหนองฮูครับ พอดีผมกำลังรอดับเครื่องสูบน้ำคือกัน แล้วก็มาติดตั้งเครื่องไว้หว่างก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็สูบไว้ พอเราว่าบ่ต้อง สิบ่ได้ออกมา ให้ปิดเครื่องให้นำแหน่ ผมก็เลยรอเวลาครับ ประมาณจักอีกจักนิดนึงอะ ย่างฮอดเครื่องก็สิไปดับเครื่องครับ ดับเครื่องแล้วก็เมือเฮือน หาอาบน้ำ มื้อนี้ฮ้อนเบิดมื้อเลยครับ บ่มีลมเลย อ้าวแฮง เงียบ ลมบ่มีเลย แปลกแฮง หน้าหนาวจั่งเป็นจั่งซี้ แต่ตอนเช้าน่ะหมอกอย่างหลาย หมอกย้อยหลังคาเลยครับ มื้อเช้านี่ นี่ครับ อันนี้เอาน้ำมาไว้ครับ สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ใส่มาไว้ น่าจะบ่เกิน 2-3 มื้อก็ปั่นแล้วครับนี่ นี่น่าจะเป็นหม่องน้ำรั่ว โอ้ เสียงเครื่องอีแต๊กน้อย รถไถเดินตามปั่นน้ำอยู่ครับ ตอกตักตอกตักตัก ทางนี้คือกัน ฝั่งนี้คือกันครับ ฝั่งทางใต้ดอนสาดมาครับ บรรยากาศแสงอาทิตย์สะท้อนใส่น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ สวยงาม มีนกเป็ดเล่นน้ำอยู่คู่หนึ่งครับนั่น แนมไปเห็นอยู่แต่มันมืด แนมเห็นแต่น้ำสะเทือนวุบวับวุบวับอยู่ ก็ได้ยินเสียงมันครับ เสียงเขียดจะนาก็เริ่มฮ้องละ เพราะว่าได้น้ำใหม่ เขาสูบน้ำมาใส่เด้ ก็ฮ้อง ขับกล่อมลำเนาทุ่งนาอีสานบ้านเฮาครับ มีป้าผู้หนึ่งเพิ่นยังบ่ทันเมือเฮือน เพิ่นเปล่งน้ำออกจากนาอยู่ เพิ่นเพิ่งหว่านมื้อนี้ ทุ่งนาดอนชาติ ดอนสาดครับ ทุ่งนาดอนสาด นาทาม ป่าดงนาทาม เขาเอิ้นป่าดงนาทามครับ บรรยากาศพลบค่ำแล้ว กำลังจะมืด เดี๋ยวฮอดรถไถก็สิปิดน้ำแล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ เอามาดูดใส่ เพิ่นก็เอาโซลาร์เซลล์นี่แหละดูดใส่งานนี่ครับ เมื่อวานก่อนนี่เพิ่นเพิ่งหว่านไปเมื่อวานนี่ครับ ดินแห้งๆ นะครับนี่ เพิ่นเอาน้ำมาปั่นอย่างละเอียดเลย ตอนไถเนี่ยเป็นก้อนโคโลเคเลอยู่ พอแต่เอาน้ำใส่นี่ ปั่นแล้วออกมาสวยงามแฮงครับ เฮ็ดคือภาคกลางเลย เฮ็ดเหมือนข้าวนาปรังภาคกลางเลย มีร่องระบายน้ำอย่างสวยงามเลย นี่ครับ เพิ่งหว่านไป น้ำก็เพิ่งระบายออกบ่ทันเบิดอยู่ครับ นี่ครับ ถึงแล้ว นาหนองฮู ดอนซาด ป่าดงนาทาม คิดพ้อตอนมาใส่เบ็ดน่ะ กบอย่างหลายครับ เยี่ยงไปนี่กระโดดโปดเปดอยู่ บ่มีปัญญาเอามันแล้ว เพราะว่าช่วงมาใส่นั้นฝนตกลิ่นๆพอดี โดดลงงานนี่แหละหลายครับ โดดกับงานทั้งน้ำหลายๆ เดี๋ยวก็จะเอาหญ้าไปให้งัวอีกครับ เพราะว่าก็มาตัดหญ้านำ ไปให้งัว งัวก็บ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีเวลาเอาออกล่าม เขาเจ้าเฮ็ดนาปรังหลายก็ต้องระวังเรื่องอันหม่องมันสิไปลงพาเขาเขาอีกครับ ยากอีกครับ งัวกำลังดื้อสองตัว ลูกมัน อันนี้ของพ่อใหญ่ที่ไถนาให้เพิ่นมื้อนั้นครับ งานนี้น่าจะประมาณ 4 ไร่กว่าครับ งานนี้ 4 ไร่กว่า บวกกับตัวผมไถมื้อนั้นก็ 2 ไร่ก็เป็นประมาณ 6 ไร่กว่าครับ นาเพิ่น ไร่คนละประมาณนี้แหละครับ 5 ไร่ 6 ไร่ ญาติพี่น้องนำกันนี่แหละครับ แบ่งกัน 6 ไร่ 7 ไร่ บ่เกินนี่แหละครับ ต่อคน มีหลายสุดก็บ่เกิน 6.5 6.5 ไร่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนครับ ถึงรถแล้ว งู ตกใจหมดเลย เนี่ย อยู่หม่องง่าไม้นี่ครับ ง่าต้นยูคาน้อย แล่นเข้าป่าหญ้าล่ะ ตกใจหมดเลย ของพ่อใหญ่เพิ่นก็สูบน้ำไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับ เพิ่นก็สลับกันครับ เพิ่นเพิ่งเก็บเครื่องไป เก็บเครื่องไปน่าจะเมื่อวาน บ่แม่น จำบ่ได้คือกัน แต่ว่าเพิ่นกำลังอันนั้น เอาเครื่องไปแล้วก็สลับกันครับ กับพ่อ จะมีสองเจ้านี่แหละที่สูบท่านี่ครับ สูบท่าหนองฮู เบิ่งน้ำรั่วก่อน รั่วไปนาคนอื่นบ่ ไปมา ไม่มี ปกติ ที่จริงมันใกล้จะครบ 55 มื้อ 60 มื้อครับ หว่านปุ๋ยรอบสองพอดีครับ นี่มันได้ประมาณ 49 วัน 50 วันเนี่ย จะถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ประมาณ 90 เอ้ย ประมาณ 50 วัน 55 วัน 50 บวกลบบ่เกิน 5 มื้อครับ ก็หว่านรอบสองได้เลยครับ ตอนนี้มันก็ประมาณ ไล่เบิ่งเนาะ หว่านวันที่ 20 ตุลา ไล่ดูก็ ตอนนี้วันที่ 8 วันที่ 9 ตุลา ไอ้ ธันวา ก็ประมาณ 48 49 วันแล้วครับ ก็อาทิตย์หน้าครับ นัดกับพ่อไว้แล้วว่าเสาร์หน้าจะเป็นการหว่านไอ้ปุ๋ยรอบสองครับ ต้องมาสูบน้ำอีกรอบนึงแล้วครับ รอบนี้ก็ต้องพักไว้ มันก็แห้ง แห้งก็อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็มาสูบ สมมุติสูบวันศุกร์จังซี้เนาะ วันเสาร์ก็หว่านรอบสองครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดน้ำปิดอะไรก่อน ปิดเครื่อง ปิดเครื่องไว้ แล้วก็กลับเมือเฮือนเมือซานหาอาบน้ำพักผ่อนครับ ผม ดับเครื่องก่อนครับ ดับเครื่องแล้วกลับบ้านได้ เบิ่งบัวหลวงครับ มันแผ่มาแต่พุ้นครับ ทางหัว ทางฝั่งพุ้น นี่ครับ หว่างเกือบเที่ยงครับ ใส่ ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว สูบเรียบร้อยแล้ว พยายามรอบ ได้เกือบประมาณเกือบ 4 โลครับ ยามรอบอยู่ในฝั่งนี่แหละครับ กับพ่อสองคน ได้ปลาค่อตัวละโลตัวหนึ่งครับ แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง ช่วงนี้ก็ได้ปลารอบนี่ละกินครับ เพราะว่าเบ็ดแทบจะบ่ได้ใส่เลยครับ บ่มีเวลาได้ออกหาใส่เลยเบ็ดตอนนี้ เพราะว่ามันยากแต่ในการเบิ่งนาครับ นาปรัง พรุ่งนี้แหละจะมาติดต่อ มันจะมาประมาณตี 4 พ่อเพิ่นก็จะมาติด มื้ออื่นเช้าบ่ฮู้ ประมาณ 3-4 โมงพุ้นล่ะครับ เพิ่นก็สิมาติดของเพิ่นเอง แต่ผมก็สิมาเบิ่งคือกัน มาซ่อม หรือบ่แน่อาจสิได้รถไถไปไถนาฆ่าเหี่ยวครับ เหี่ยวหลายแฮง ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ ผมเดินทางกลับบ้านก่อน ค่ำละ ขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งที่ติดตาม ให้กำลังใจด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ